หวัดดีข่าวแรง ยามมื้อแลงอันนี้มาอยู่ที่สวนบ้านภูคำเบ้า เคลื่อนบนเลยครับมืดอื้อตื้อเลยพี่น้อง
แค่เสื้อ
เบื้องน้ำนี่ผู้จัดการเพิ่น
อาจารย์ไปดูกบ
ไหนดูกบอยู่ไหนมีกบนะผมครับ
กบมีไหม ไม่รู้นะเลี้ยงเลี้ยงไว้เป็นพันตัวนะ แต่ว่า
ฮะ
น้ำฝนตกมาท่วมไม่รู้ว่าจะอยู่เหมือนเดิมไหม
อ่าไปดูนะครับ
เราต้องไปดูว่ากระชังกบพันตัวน่ะ
โอ้
มันจะเหลือกี่ตัว
ครับน้ำขึ้นมาพี่น้อง
เดี๋ยว
นะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว <laughs> โอ้อะไร
อ่ะขอดูหน่อย
ดูอะไรดูไปดูกบเหมือนกันนะ
ใช่แล้ว
อ่าเดินดูทางนะครับ
หยุดหยุด หยุด หยุดก่อน
นะ
หยุดก่อน
อ่าเปิดไฟได้เออนี่เด้เปิดไฟได้
นี่กระชังกบนะ
ไหนครับเป็นกระซังกบครับโอ้ทำไมต้องปากไทยด้วย
กระชังกบพันตัวแต่ว่ามันไปกับน้ำหมดแล้ว
ไอ้นะกี่
มันไปกับน้ำหมดแล้ว
กี่พันตัวนะ
พันตัว
พันตัว
มันไปกับน้ำหมดแล้วดู บ่เหลือจ้ะ
อืม ทำไมต้องไปกับน้ำด้วยเนี่ย
ไปดูตรงนั้น
ไปบอกตายุทธเอาเร็วๆหน่อย
โอ้นะครับนี่ สารนี่เลิกเติบครับว่าแม่นเลิกธรรมดา ว่าแม่นเลิกธรรมดาเลิกเติบ
ไม่ไม่ไม่ไปหรอกไม่ยังกลัวอยู่
ทั้งปลาทั้งกุ้งกุ้งบ้ากามครับมันกุ้งกามกามหลายขนาดนี่มาเอาตะไคร้กับ คาครับ
ไปเนี่ย
ไปเลย ครับที่สีเงาหอดทั้งหลังครับ
ไปบอก
ขนาดเป็นเทียงนี่ไปตรงกลางเป็นสาครับ นางไม่จักหน่อยก็จะเป็นคอก คอกอะไรเนี่ย
ข้อกบครับ
คอกกบครับ
ข้อกบครับ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นคอกปลา
คอกกบคอกปลาปลาเป็นคอกเนาะ
นี่ใช่ครับ
นี่ครับ
ใช่แล้วครับไป
กบ
อันนี้ก็จะเป็นคอกเป็ดนะครับ
โอ้นี่คอกเป็ดด้วยเหรอ
ห่านห่านครับห่านห่าน
โอ้ห่านห่าน
นี่คือ
ห่าน
ห่านมาโดนงูกินจนมันเหลือแค่สองตัวนะครับผม
เอางูอะไรมากินห่านตัวใหญ่แท้
ใช่แล้วครับงูอะไรรู้ไหมครับ
งูอะไรครับ
งูอนาคอนด้าไม่งูเหลือมครับ
โอ้ งูเหลือมเหรอไม่ใช่งูสิงนะ อ่า ครับ เอานี่คือ ธรรมชาติอีสานบ้านเฮาครับ ผู้ใส่ละผู้เอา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 ค่า ครับไปเก็บค่าอ่อนทั้งผุนด้วยครับ
ไปด้วยตามไปด้วย
อยู่บ้านผู้คำบอกครับมานี่มานี่ปะ ครับ เออ โดนโดนมาเถอะครับ เพราะว่าบ่ได้มาดู <laughs> ขันมาดูก็สิว่ามาบ่อย อ่าถ้ามาดูก็สิว่ามาทุกวัน อันนี้โดนโดนมาเถอะก็ต้องว่า ไม่ได้มาบ่อยเฮ้ย ไม่ไป ย่าน นี่ฮะ บรรยากาศดี ปลาหลายครับอยู่นี่ ตลาดอยู่นี่ครับ นี่ แต่เอายากมันจะมีปลา บึกอยู่ ครับ มั้งนะครับ นี่อันนี้โซนโซนเถียงนาครับ เฮ็ดเป็นต้นไม้คุ้มเบิดพุ่นนะน้ำมันขึ้นมาฮอดพี่
ปสามแล้วพี่ปสามแล้ว ว่าอนุบาลนี่
ครับ
ส่วนแบงค์อยู่อนุบาลสาม
โซนเถียงนานอนได้
ส่วนนายอยู่อนุบาล หรือหรือนาย
พักได้ครับ
แบงค์อยู่อยู่ป ห้า ปห้าแล้วพี่ปห้าแล้ว พี่พูดจริงนะปห้า เรือแบงค์ป
อ่านคือแจ้งอยู่บัดนี้คือมืดอึดตื้อจังซี่เนาะ โอ้ นั่งเก้าอี้
ได้ไป
กำลังเก็บครับ
หรือหรือแบงค์เรือแบงค์ดูปอ
ยังเหรอ
ล้าน
แนะนำตัวที่มีใครบ้างนี่อันนี้คือใคร
กัปตันครับ
กัปตันครับไหนดูฟันดิยิงฟันดิ
กัปตันชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ยิงฟันยิงฟัน กัปตันชื่อจริงชื่อว่า
เด็กชายอะไร
เด็กชาย
เด็กชายอะไร
ไม่ตอบครับ
ไม่ตอบ อ้าว
หนังผมชื่อว่า
ทำไมไม่ตอบ
ผมชื่อว่าแบงค์ครับผมเด็กชายชินวัฒน์บุญเมืองครับ
โอ้คือว่าชินวัตรแท้วะเบ้
ผม
ย
ผมกัปตันครับแก้วเสมอตา
อ๋อ อ๋อ มานั่นว่าสิบ่บอก อืมบัดอ้ายบอกละบอก
บอกเฉยเลย
เฮ้ย
เอา
อ้าว
ได้ไปเด่น
เพิ่นเอาอยู่มันมืด
ไปกินไก่ก่อน ปั่นโคุยไก่
เอาแม่งยุ่งมันตัวใหญ่ด้วยเนี่ย
อะไร เอาเก็บไปให้หมดนะ อย่าทิ้งนะอันจะทำอะไรนะ เสียอย่าง เออ จะลอยคายเหรอ
ไอ้แบงค์เอาไข่
พิซซ่าคุณยายซื้อให้กินจากอย่าคายนะ กว่าจะได้มา
อย่าเอานะ
แก๊บหลงทางนะมัน มาแล้วมาแล้ว
ไปค่ะเมียบ้าน
มาเอาตะไคร้มาเร็วๆก็ได้เนี่ยป้อนหนูโดนยุงกัดแล้วพ่อ
ตะไคร้ นี่ได้ตะไคร้แล้วพี่น้อง อันนี้ นี่ไง
นายพ่อ
โอ้นี่คาอ่อนครับ
แบงค์มากินไก่กัน
ตะไคร้เอาขึ้นไป ขึ้นแล้วครับเอาขึ้นไป ขึ้นรถทุกคน
แบงค์มากินขอบคุณพ่อแบงค์มากินเอ้พ่อมาเยี่ยมได้ไหมพ่อมาหาได้ไหมแบงค์มา
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย ครับ บาย
แบงค์มา
เออ
มากิน
เอาเอาเข้าไปในบ้านครับ
ผมผมกำลังกินไก่อยู่นะครับนี่ไง
แล้วครับไก่สดหรือไก่ดิบครับ
ไก่ร้านครับ
ไก่อะไรนะ
ไก่ร้านครับนี่ครับไก่ เอฟ ซี ครับผม
ไก่ เอฟ ซี คืออะไรวะ
เอฟ ซี เอฟซีไง
อ๋อไก่ เอฟซี อย่าอย่าทำให้มันหกนะครับอย่าทำให้มันเหี่ยนะ
ครับผม
การไหมครับ
ทุกอย่างคือของข้าข้าเหมาหมด แล้วเจ้าจะเหมาหมดก็ได้ ทำไมทำไมเหรอ
ท้องฟ้าก็ที่สวยงาม เออ อันนี้บ้านภูคำเบาครับ
ท้องฟ้าแห้งมืด
ริมเครื่องอุบลรัตน์เลย นั่งข้างล่างครับนั่งข้างล่างครับ โอเค โอ้จุดสิ่งให้ผมขับรถ
นี่ไก่ของข้า
ไปแล้วครับ
พ่ออีกชิ้นไปไหนหรอกระดูก กระดูก กระดูกเยอะจังวะ
ไปครับ
นะ พอแล้ว พิซซ่า
แค่นี้ก่อนสบายดีบ๊ายบายได้เลย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พี่แบงค์บ๊ายบายไม่เป็นแล้วพี่แบงค์อ่ะ
บ๊ายบายพรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับจบแล้ว
เออ ครับผม จบแล้วสวัสดีครับ
จะเปิดไฟไว้ก่อนนะ